โอ้ยเอ็นดู น้องไซแอนบลูเจอเสือครั้งแรก พีคจัดจับหางเสือใส่ปากพ่อห้ามแทบไม่ทัน ตั้งแต่ปุ้มปุ้ยพรรณทิพาและกวินดูวานยอมเผยหน้าลูกชายสุดที่รักน้องไซแอนบลูให้แฟนคลับได้ยลโฉมแบบชัดๆ หลังปิดไม่ลงรูปในโซเชียลมานานเป็นปีทำเอาแฟนๆฮือฮามากเพราะความน่ารักน่าเอ็นดูแถมยังหล่อแต่เด็กอีกด้วย โดยล่าสุดปุ้มปุ้ยก็เพิ่งออกมาเผยคลิปที่พาน้องไซแอนบลูนั้นไปเที่ยวสวนสัตว์และได้เล่นกับเสือเป็นครั้งแรกซึ่งน้องก็ดูแฮปปี้ปล่อยใจจอยกับลูกเสือตัวน้อยมากไม่มีทีท่าว่าจะกลัวเลยแถมยังใจกล้าคว้าหมับเข้าที่หางเสือมาเล่นแบบสนุกสนานทั้งเอามาปั่นหูเอามาปัดหน้าไปมาแต่ที่พีคที่สุดก็คือช็อตที่น้องไซแอนบลูนั้นคว้าหางเสือมาเข้าปากดีที่พ่อกวินคว้าออกได้ทันไม่งั้นคงได้เห็นช็อตภาพกีฬามันๆแน่นอนจนแม่ปุ้มปุ้ยยังแซวลูกชายว่าคันแค้วครับ Dad ในขณะที่แฟนคลับนะคะก็อดเอ็นดูความน่ารักของน้องไซแอนบลูไม่ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่อาทิเช่นมันไม่ใช่พี่ที่บ้านนะตัวนั้นอ่ะคำตั้งแต่เอาไปแหย่หูแล้วนอนนั่นเสือนะลูก
มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกัน เฮ้ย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  เฮ้ยหนีหนี เสือเสือเสือตั้งหลักก่อน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ